สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำวิธีการเข้าทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษา CEFR ในระดับ เอ วัน และ เอ ทู นะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและมัธยมศึกษาปีที่สามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์นะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะเมื่อนักเรียนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์การทดสอบแล้วนะคะนักเรียนก็เลื่อนมาที่ด้านล่างของหน้าจอนะคะแล้วก็คลิกนะคะปุ่มสีน้ำเงินนี้นะคะเมื่อนักเรียนคลิกปุ่มสีน้ำเงินนี้นะคะก็ระบบนะคะก็จะพานักเรียนนะคะมายังที่ตัวข้อสอบนะคะพอหลังจากมาเข้าที่ตัวข้อสอบแล้วนะคะเดี๋ยวรอคุณครูสักครู่นะคะแชร์หน้าจอให้นักเรียนเห็นตัวระบบนะคะข้อสอบนะคะเมื่อนักเรียนเข้าคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้แล้วเนาะก็จะมาเจอหน้าหน้าตาข้อสอบแบบนี้นะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะอันดับแรกคือนักเรียนจะต้องบันทึกอีเมลของนักเรียนนะคะอันนี้ในเครื่องของคุณครูเนี่ยมีอีเมลให้แล้วคุณครูก็กดบันทึกนะคะหลังจากนั้นก็คือกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของนักเรียนนะคะอ่ะและกรอกชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะคะอ่ะคุณครูก็จะกรอกชื่อนะคะอ่ะเด็กหญิงนะคะเมตตาถวิลไทยนะคะคุณครูอยู่ห้องมสองทับหนึ่งนะคะโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยานะคะสหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์นะคะก็เมื่อกรอกแล้วก็สามารถคลิกทำข้อสอบได้เลยนะคะนักเรียนก็จะเข้าสู่ part แรกก็คือเป็นข้อสอบฟังนะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนก็กดฟัง นะ
Where does this conversation take place?
นะคะก็ฟังไปนะคะ
What are you going to order? We have been sitting here for twenty minutes.
พูดว่า นักเรียนก็
I know. It's just hard to decide when I see so much delicious food on the menu.
ค่ะอ่ะคำถามว่า what where uh, where does the conversation take place อ่ะฟังเรียบร้อยและตอบก็คลิกถัดไปเพื่อที่ทำข้อสอบข้อถัดไปนะคะ
You will hear a boy talking to his father.
นักเรียน สังเกตนะคะข้างล่างจะ มี
What will the father most likely to reply?
หน้าต่าง นะคะ ว่าหน้าที่สามจากหน้าที่ห้านะ
Dad,
คะ
take a look at this.
ตอนนี้เรามาอยู่ หน้าที่สองแล้ว
What is it, kiddo?
นะคะ
I finally got an excellent mark on my English paper.
ค่ะอ่านตอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะอ่า
What is Julia doing now?
ข้อต่อ ไป What is Julia doing now นะคะ
Hello?
Oh, hello. Is Julia there?
No, I'm sorry. She's walking the dog in the park.
Okay, no problem.
ค่ะ เมื่อตอบครบนะคะอ่าอ่ามียังมีหนึ่งข้อนะคะ
What is the boy listening to?
ในวันจันทร์ และวันอังคารที่จะ
Are you listening to me, Adam?
ถึงนี้นักเรียนจะเจอข้อสอบ Part Listening ยี่สิบ
What?
Oh, really?
ข้อด้วยกัน
Turn your music off when I'm talking to you.
What, Mum? I'm listening to my M P three player. I can't hear you.
ก็เลือกคำตอบกดส่ง อันนี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดการทำข้อสอบ Part Listening เห็นไหมคะ Listening Test นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนลองอ่านดูข้างล่างนะ เห็นไหมเขาบอกว่า thank you receive your answer เราได้บันทึกคำตอบ Part Listening ของคุณแล้ว เพราะนั้นให้ทำข้อสอบ Part two Reading ต่อไปคลิกที่ลิงก์นี้นักเรียนจะต้องคลิกนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ระบบก็จะพามาที่ข้อสอบ part การอ่าน step เดิมเลยค่ะ ก็คือนักเรียนก็ต้องบันทึกอีเมลของนักเรียนนะคะ โดยบันทึกให้ถูกต้องนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เด็กหญิงพิมพ์ชื่อนามสกุลของเราให้ถูกต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ถ้าเราพิมพ์ผิดเนี่ยระบบจะหาของเราไม่เจอนะคะอ่าคุณครูอยู่สองทับหนึ่งโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะคะ สหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์อ่ะก็ถัดไป นักเรียนก็จะมาเจอกับข้อสอบ part reading ต่ออีก ยี่สิบ ข้อนะคะอ้าวก็อ่านไปทำข้อสอบอ่ะสมมุติเราทำกันอย่างรวดเร็วเลยเราเก่งมากนะคะ แต่วันจริงก็ขอให้นักเรียนทำด้วยความตั้งใจเนาะนะคะอ่ะเมื่อทำข้อสอบ part อ่า reading เสร็จแล้ว step เดิมก็คือนักเรียนก็กดส่งนะคะ กดส่งภายในระยะเวลาที่กำหนดเห็นไหมคะ พอกดส่งปุ๊บนักเรียนยังจะเจออะไรอีก เจอลิงก์เห็นไหม เจอลิงก์ในการที่จะต้องกดเพื่อที่จะทำข้อสอบอีกหนึ่ง part ก็คือ part สุดท้ายก็คือ part grammar นะคะ แล้วนักเรียนก็เช่นเดิมนะคะกรอกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่ถ้านักเรียนกรอกไม่ถูกต้องเนี่ย ระบบจะหาไม่เจอและนักเรียนจะไม่ได้คะแนนสอบเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับนักเรียนนะคะอ่ะคุณครูก็กรอกเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเนาะเก้าเลี้ยววิทยาสองทับหนึ่งค่ะร่มเกล้านวมินทร์ก็จะมาเจอกับข้อสอบฟังอ่ะคุณครูก็เอ้ยโทษค่ะ ข้อสอบใน part ของ grammar นะคะ นักเรียนก็ทำต่อไปนะคะอ่ะคลิก ก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะนะคะ ตอนนี้มาถึงหน้าสุดท้ายของการทำข้อสอบนะคะ ก็คลิกส่งกระดาษคำตอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันว่านักเรียนทำข้อสอบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ